โอ้โหกระโดดได้ด้วย โอ้โหกระโดดลงไปเลยโอ้โหแม่ นี่กุ้งลายเสือโอ้โห ช่ำๆครับราดไปด้วยกุ้งลายเสือของเรา โอ้ยคือมันน่ากินมากๆเลยมาขอกินเลยได้ปะดูฮะแม่บุ๊กจัดซะน่ากินเลยครับมา นี่ครับทุกคน จุ่มแบบนี้ นี่
โอ้โหป๊าป๊า
ไปดู TikTok เขาดิ
แล้วตัวใหญ่ๆนะ
คนดูเป็นหมื่นดีใจมากเลยสุธี
อร่อยมาก สุดีอัปเกรด ถึงแล้วถึงแล้วใครอยากไปตักกุ้งบ้างยกมือขึ้น เร็ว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 ป๊าป๊าไปก่อนนะ บีบีวันนี้ตักกุ้งให้ป๊านะ ได้ไหมบีบีตักกุ้งอะไร
กุ้งลายเสือ
โอเคไปลงมา
กุ้งลายเสือนี้มันดุมาก
ดุมากเลยเหรอ นี่ทุกคนอยู่ที่ร้านเดิมครับร้านเจ๊หมายอาหารทะเลสดดูเขาเดินนะเขารู้นะเหมือนอยู่ตรงไหนอะ นี่เจ๊หมายเจ้าของร้านยืนอยู่นั่นครับ สวัสดีค่ะ
เอากี่ตัวค่ะ
นี่ทุกคนกุ้งลายเสือคัดไซส์ใหญ่ๆได้ไหมฮะเนี่ย โอ้โห
เรียกมาเลย
เอาไปดองได้ไหมครับอันนี้
ได้จ้ะ
อ๋อ บีบีไปจับมาทำไม ไหนขอดูหน่อยนี่กุ้งอันนี้กุ้งอะไร กุ้งขาว
เอากี่ตัวคะลูกค้า
เฮ้ยมันมาทำไมจับง่ายจังนะ
ลูกค้าเอากี่ตัวคะ
เฮ้ยมาไม่จับง่าย จับด้วยมือเปล่าเลยเหรอคนดูแม่บุ๊กนะ ไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาจับง่ายเขาจับเลยดิมันจับยังไงอะ
สนุกมาก
ไหนจับยังไงอะ เฮ้ยมันจับง่ายจังอะ บีบีจับกุ้งได้ไหม
เอาที่ตายหรือไม่ตายอันนี้ตายแล้วแต่ตัวใหญ่
อันไหนตายแล้ว
เนี่ยแต่ตัวใหญ่
แต่มันก็ยังสดๆอยู่ใช่ไหม
ใช่เนี่ย
โอเค
เอาไหม
โอ้เดี๋ยวดูทุกคนดูนี่ อันนี้ยาวไหม
ได้ค่ะแป๊บนึง
ตัวเท่ามือเลยปะ โอ้โหตัวเท่ามือเลยเอานี้ก็ได้คัดเลยมา
เอากี่ตัวคะ
คัดเลย
ปลาเอาสิบนะอุ้ย
อุ้ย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  มาสู้ๆอุ้ยอุ้ย สู้ๆมันดุขนาดเนี้ยโอ้โหกระโดดได้ด้วย
เอาไป
โอ้โหกระโดดลงไปเลย ตามจับมาให้ได้ครับ
เป็นเลยอะ
โอ้โหแม่ นี่กุ้งลายเสือกี่ตัวแล้วครับ2 4
9 ตัว
9 ตัวขออีกสัก
เอาไปไปไป
โอ้โหมันสู้เว้ยกุ้งลายเสือ ตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่หน่อย
<laughs>
หยิบมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูบีบียืนดูนี่
เอาไป
จะบอกทุกคนว่าตั้งแต่เราเปิดช่องมา YouTube ตั้งแต่เราทำ YouTube มาเราไม่เคยทำกุ้งลายเสือดองซีอิ๊วเลย
เคย
แต่คลิปนั้นมันพังไง
แต่เฟล
เราเคยทำครั้งเดียวแต่ไม่ได้ออกอากาศเพราะว่าคลิปนั้นน่ะไม่มีเสียง
อ่า ใช่ค่ะ
ก็เลยเจ๊งไปเลยตั้งแต่ตอนที่แรกๆเลยตั้งแต่ทำใหม่ๆ
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
จนวันนี้ทำครั้งแรกเลยจะได้ให้เพื่อนๆได้ดูกุ้งลายเสือดองซีอิ๊วซีฟู้ดวาซาบิ
วัตถุดิบมีอะไรบ้าง กลับไปดูที่บ้านค่ะ
อันนี้เป็นซีอิ๊วเกาหลีเลย
ต้องค่ะ
นี่ครับเราซื้อมาเป็นแบบนี้เลยนะ
ใส่ลงไปนะคะ
อ้าวแบบนี้เลยครับ
อืม
นี่ซีอิ๊วเกาหลีหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไป
ถูกต้องหรือสั่งซื้อได้ที่
ไลน์แอดตัวเฮีย ครับผม เปิดแก๊สครับแล้วเราก็ใช้น้ำตาลอะไรคะนี้
น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
โอเคแบบอย่างดีเลยนะทุกคน
อันนี้คือ 500 กรัมนะคะ
500 กรัมใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป นี่หลังจากนั้นก็
ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ
ไปครับ1ถ้วยครับดองเยอะก็ใช้เยอะนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่โอเคแค่นี้เอง
ถูกต้องค่ะ
น้ำดองซีอิ๊วเกาหลีเสร็จแล้ว
ใช่
แล้วทุกคนเสร็จเรียบร้อยครับให้มันละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยหอมมากตอนนี้มาขอชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อร่อยเฮียจะบอกว่าอร่อยแต่ถ้าไม่อร่อยเฮียจะพูดทันทีเลยว่า
อร่อยค่ะ
ถูกต้อง <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กิน มาแปรงฟันยังอ่ะ
เดี๋ยวจะไม่ได้กิน
โอเคขอโทษครับ
อืม
ลีลาเยอะมากเลยทุกคนทุกวันนี้เขาแบบเขามุกเขาแพรวพราว ไม่กินแล้ว มา ใส่ขวดแน่นอนถ้าว่างมาทำใส่ขวด มันจะส่งให้เพื่อน10 คนเอาแค่10 ขวดพอขวดละ200 บาท เป็นเงินเป็นทองไปหมด โอเคทุกคนรสชาติกลมกล่อมมากถ้าตามสูตรนี้เลยนะมันจะเค็มๆนิดๆหวานปลายๆแล้วหอมซีอิ๊วเกาหลีนี่กุ้งลายเสือของเราวันนี้กี่ตัว
12 ตัวค่ะ
ตัวใหญ่ๆสดๆนะฮะ
น้องดุมากค่ะ
ดุมากกุ้งลายเสือมันดิ้นเนอะวันนี้เราจะดองแบบไหนมาจะแกะแบบไหน
ใช่ แบบนี้ค่ะ
เอาแต่ตัวออกเหลือ
เหลือหัวไว้เก็บหัวไว้ค่ะ
เอาแต่ตัวออกอย่างเดียวแล้วก็เหลือหัวกับหางไว้
เอาไว้ดองเนื้อเอาทิ้งค่ะ
เนื้อเอาทิ้งแล้วก็กินแต่เปลือก <laughs> ใหญ่แล้วนะวันตกแต่งน้องนิดนึงตัดขา ตัดหัวนิดหน่อย
ป้าเลอเหรอคะ
ยังไม่ได้เลยค่ะนิดหน่อย <laughs> ไปกินทุเรียนเข้าไปขอโทษแล้วต้องเอาเส้นกลางหลังออกไหมคะอันนี้
เอาออกค่ะเพราะว่าน้องมีเส้นกลางหลังที่ใหญ่มากป๊าป๊า
อ๋อกุ้งลายเสือมันแข็งแรงเนาะกล้ามเนื้อมันแบบเนื้อมันกรุบกรับกรุบกรับอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอาละทุกคนเสร็จปุ๊บก็ผ่าข้างหลังครับนี่ใครจะทำกุ้งลายเสือดองซีอิ๊วขายฮะดูแม่บุ๊กครับ
ไม่ใช่
<laughs> ดึงออกมาอุ้ยมันเส้นมันแข็งไหม
ใหญ่มากค่ะ
เส้นใหญ่เลยใช่ไหมนี่ครับดึงออกมาเลยครับเสร็จแล้วก็ ดึงเสร็จแล้วก็
ทิ้งค่ะ
คิดว่าจะเอาไปต้มกินแล้วก็ล้างให้สะอาดก่อนนะครับนี่
ต้องค่ะ
แล้วก็จะได้มาแบบนี้เลยเนื้อใสๆแบบนี้ฮะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแช่โซดาครับเรียงไว้ก่อนครับ
ถูกต้องค่ะ
แกะเสร็จเรียบร้อยฮะทุกคนแล้วก็แช่โซดาไปเลยครับนี่เพื่อความกรอบเด้งและความสะอาดครับแช่ทิ้งไว้นานไหมคะ
ประมาณ5 นาทีค่ะ
นี่ทุกคนน้ำดองของเราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้เลยครับทุกคนนี่น้ำซีอิ๊วใส่ขวดขาย
อืม ไม่ขาย
<laughs> น้ำซีอิ๊วพร้อม มาต้องพูดพร้อมค่ะน้ำซีอิ๊วพร้อม พร้อมค่ะโอเคบาสพร้อมไหมพร้อมครับไปครับเทเลยฮะ <laughs> โอ้โห ช่ำๆครับราดไปที่กุ้งลายเสือของเรา นี่โอ้โหดูสีดิ เคลือบครับ ถ้าเราทำขายตัวละกี่บาทคะ
15 บาทค่ะ
15 บาทเจ๊งทันทีครับมาคือมันน่ากินเดี๋ยวนี้เลยรู้ป่ะ
อะค่ะ
ไม่ควรจะรอเลยอะแล้วก็ตามด้วย
กระเทียมนะคะ
ใส่ไปเลยครับกระเทียมแล้วก็พริกสับครับ
พริก
เข้มข้นเข้มข้นหุยคือมันน่ากินมากๆเลยอะมาขอกินเลยได้ป่ะ
ทำไมมันไม่เหมือนครั้งแรกที่ป้าทำอะคะ
ไม่รู้ครั้งแรกตอนนั้นคือเน่ามากอ่ะ <laughs> เสร็จปุ๊บก็แลบไปเลยครับนี่คุมไปเลยฮะกลิ่นจะได้ไม่ออกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นกุ้งลายเสือดองซีอิ๊วเกาหลีที่สะอาดที่สุดในโลก
ไม่ใช่
บอกเลยว่าในโลกทุกขั้นทุกตอนพิถีพิถันน่ากินไหมครับเป็นเพื่อนๆจะซื้อไหมครับ15
เวอร์
บาทครับเจ๊งครับอันเนี้ย <laughs> โอเคเอาไปดองในตู้เย็นทิ้งไว้1 คืน
ใช่ค่ะ
อยากกินวันนี้ก็ไม่ได้กินนะทุกคนยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกินกับซีฟู้ดวาซาบิด้วยพรุ่งนี้ตื่นสัก10
อือหือ พรุ่งนี้จะตื่นกี่โมง
โมงเช้ากินเลยโอเคไหม โอเคทุกคนคืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับขอไปนอนก่อนครับเอาเข้าแช่ช่องฟิตก่อนเลยเนาะไป สวัสดีเช้าวันถัดมาแม่บุ๊กมาแล้วนี่โอ้โหอุตส่าห์อดทนรอ1 คืนเต็มๆครับกุ้งลายเสือดองซีอิ๊วเรามาเปิดพร้อมกันฮะโอ้โห นี่ฮะทุกคนเดี๋ยวดูข้างๆหน่อยโอ้โหสีคือแบบสีซีอิ๊วเกาหลีเลยอะและนี่คือซีฟู้ดของเรานะฮะอยากกินแบบนี้สั่งซื้อได้ที่
ใช่ ไลน์แอดเฮียนะคะ
อย่างนี้เลยทุกคนมาถึงก็แกะกินได้เลยนะครับ
เอาความเผ็ดประมาณไหนคะ
เอาความเผ็ดแบบว่า
จี๊ดเลยไหมคะ
จี๊ดจี๊ดจ๊าดเลยเพราะว่ากุ้งมันสดมากวันนี้
ไป
ของมันน่ากินพอ โอเคแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยโอ้โหไม่ไหวแล้วทุกคนดูฮะแม่บุ๊กจัดซะน่ากินเลยครับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยฮะทุกคนขออนุญาตไป
จัดจานค่ะ
ครับ วันนี้ถือว่าออกเดทเพราะว่าเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมนี้จะครบรอบแต่งงาน2 ปี
อือหือ
2 ปี
ไม่ใช่เยี่ยมมาค่ะ
<laughs> 4 ปีนะฮะนี่ครับทุกคนดื่มด่ำกัน
โอ้ยร้อนมากเลยอ่ะป๊าไม่ไหวแล้วอ่ะ
วันนี้เราอยากกินแบบข้างนอกอะทุกคนมันก็เลยต้องทนร้อนนิดนึงเฮียว่าอากาศตอนนี้มันมีประมาณ60แต่เราก็ยังกินกันทุกคนนี่ครับกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีเป็นกุ้งลายเสือเห็นกันตั้งแต่แบบจับจากบ่อขึ้นมาเลยอะ
ใช่
จนมาถึงวันนี้เมื่อคืนเฮียบอกเลยเฮียแอบเปิดตู้เย็นจะกินหลายครั้งละแต่ก็ต้องรอนี่ครับทุกคนเราจะกินกับซีฟู้ดมันกุ้งมันปูปูอ่องของบ้านเรานะฮะนี่มันกุ้งมันปูปูอ่องสั่งซื้อพวกนี้ได้ที่ไหนคะ
อืม ไลน์แอดตัวเฮียนะคะ
ครับผมมันเข้ากันนะกินกับซีฟู้ดเนี่ยนี่ขอปูอ่องก่อนเลย
ไอ้
อุ
ขอ้ซีฟู้ดหน่อยค่ะ
ย ค่ะมือมันจะพันกันนิดนึงทุกคนนี่ อาศัยป้าหน่อยค่ะ นี่มาชน ไปครับ
อืมอร่อย
ไอ้บ้าอันนี้เราทำมาประดับเราจะมากินโชว์เพื่ออันนี้ทุกคนนี่ฮะจะบอกว่าลองสั่งซื้อไปกินดูนะครับมันกุ้งมันปูปูอ่องนะครับแล้วก็ซีฟู้ดก็ด้วยนะฮะแล้วมีผงมาล่าด้วยชุดปิ้งย่างมาล่าของบ้านเรานะครับขอบคุณมากๆที่อุดหนุนนะครับได้ที่ไลน์แอ่ดตัวเฮียนี่เลยครับ
อืม อืม ใช่ค่ะ ใช
โอ้โห นี่เป็นข้าวสวยญี่ปุ่นนี่เราไม่กินกุ้งเหรอ
นี่ มาไม่กินเนี่ยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวแม่บุ๊กก็ไปเวฟเขาไม่กินดิบ
อืม อ
อันนี้คือมันืปูนะสีเหลืองอร่อยไหม
ม
เนี่ยทุกคนมันจะเป็นแบบนี้หน้าตา มีหลายคนบอกว่าหนูไม่เคยกินเลยค่ะหนูไม่เคยกินเลยรสชาติเป็นยังไงลองกินดูทุกคนมันหอมหอมมันแบบแล้วราดกับซีฟู้ดนี่กินกับสาหร่ายข้าวสวยญี่ปุ่นอย่างนี้นะมันอูนิอ่ะนี่
อืม ที่ป๊าป๊าเคยโดนบิวหลอกใช่ไหมคะ
ใช่มันเอามันปูของเฮียไปทำเป็นอูนิหลอกเฮียไปดูในช่องบิว เฮ้ยเฮียก็เชื่อ โง่ ขอกินก่อนเลยได้ไหม มาม่าไปให้เลือก4ตัวนะไปทำเป็นสุก แปลจานมาเลือกได้เลยค่ะกินพร้อมกันเนาะแต่ว่าขอลองดูก่อนนะ ทุกคนนี่ครับ นี่แต่ถ้ามากินดิบแบบนี้เลย
อืมอร่อย ไม่ไหวอะค่ะ
ไปยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ ไปให้หมดเลยบ้านรถม้าสบาย เอาไหม มากินดิบ
มันไม่กินมาก็ได้ป๊าป๊า
<laughs> ชอบจริงมีอย่างเงี้ย
มีอะไรเป็นของตัวเองบ้างตอนเนี้ย ไม่มีอะไรเป็นชื่อของตัวเองนะโทษนะ
มาอายเพื่อนๆเขานาพูดอย่างเงี้ยป้าอายเขานา ทุกคนนี่เฮียไปนี่ไปแต่ตัวเลยนะทุกคนดูดิ โอ้มีตบปากด้วย ทุกคนครับนี่ฮะ แล้ววันนี้เราจะกินกับซีฟู้ดวาซาบิแบบนี้มา นี่ฮะทุกคน จุ่มแบบนี้
อืม
นี่
โอ้โหป๊าป๊า มาว่ากินแบบธรรมดาก็ได้ค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะทุกคนก็ดูค่ะป๊าป๊า เสื้อผ้าไปหมดเลยอ่ะ
หุย คนที่กินกุ้งลายเสือ น่าจะรับรู้ถึงกล้ามเนื้อของมันอ่ะ
อือหือ
มันกรุบกรับกรุบกรับไม่เหมือนกุ้งขาวไม่เหมือนกุ้งแม่น้ำกล้ามเนื้อมันแข็งมากอ่ะเหนียว
เหมือนกุ้งมังกรไหมคะ
เกือบจะเป็นละมันจะกลายร่างเป็นกุ้งมังกรแล้วอันเนี้ยกึ่งๆละขายได้เลยอ่ะ ดองซีอิ๊วด้วยอร่อยมากทุกคนดูตัวดิ ดูสีอ่ะให้ดูใกล้ๆเลย นี่ โคตรอร่อยโคตรเด็ดโคตรดีมีที่นี่ที่เดียว BB Memory นี่ฮะทุกคน
ฮะ
มันกุ้งมันปูของบ้านเราสั่งซื้อเลยครับ
นี่ไงแม่กินนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวบุ๊กทำให้เนี่ยค่ะแม่มา
ฮะ
แม่จะไม่ค่อยได้กินมันปูมันกุ้งบ้านเราทุกคน
ใช่ มันทำไม่ทันแม่มา
แม่ซิดดาวค่ะ
ไปแล้ว
แม่ซิดดาวซิดดาวบุ๊กเห็นโบเดินไปสระว่ายน้ำนู่น
นั่ง แล้วแม่จะอะไร
ก็ไอ้แพทมันตามมาไง
อ่ะทุกคนเดี๋ยวให้แม่ชิมมันกุ้งของบ้านเรา
อะไร
กินเข้าไป เป็นไง
ทำไมมาอัดกันตรงนี้
ไม่รู้
โอ้ยหก
ท่ามกลางไง
เนี่ยมัน
บรรยากาศดีแม่
ลุงนาดเว้ยเว้ยเว้ย ร้อนชิบหาย บ้านมันจะสลัดนะมายังไม่ทำงานนะ
ไม่กุ้งลายเสือแม่เคยกินไหม
ไม่เคยกินแต่ไม่กิน
ไปเรียกโบดิ
มาไม่กินของดิบ
มันหนึบมากทุกคนนี่ครับ
แก้วใครเนี่ยคุณ
แก้วที่บ้านแม่
ว่าคุณ
ไปครับทุกคนดูดิ แม่ดู
อร่อย มาเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องหนึ่ง เล่าได้ไหม
เรื่องอะไร
มีพระอยู่ เชี่ยแม่งพ่อมึงตายวันนี้แหละ คือมีพระอยู่3 องค์อันนี้พูดถึงพระนะคะขอโทษอันนี้เรื่อง พอดีมีญาติโยมพ่อลูกอ่ะกำลังนั่งใส่บาตรอยู่
หัวร้อนแล้วยังไม่ทันเล่าเลย
นั่งใส่บาตรอยู่
หัวร้อนแล้ว
และตอนนี้ไม่รู้มีหมาจากไหนเดินมาแล้วมาช่วงจองที่ท่านน่ะโยมพ่อกำลังตรวจน้ำ แล้วหมาก็เดินมา แล้วเขาก็ยกเขาฉี่ใส่ไอ้ที่เขาตรวจอยู่
ตรวจน้ำเหรอ
ตรวจน้ำอยู่เรื่องจริง
นี่เรื่องจริงป่ะ ที่ไหน
ไม่รู้
อ้าวแล้วไงอีก
อ่ะแล้วพระท่านก็กำลังให้พรน่ะ แล้วเชื่อไหมมีพระองค์หนึ่ง
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆเล่า
พระท่านอีกองค์หนึ่งกำลัง ตอนแรกก็ขำกันหมดทั้งคนเลยแล้วก็สำรวมใช่ไหมแล้วก็ท่อง ยะถา แล้วอีกองค์หนึ่ง <laughs> หัวเราะอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้ว หัวเราะดังมาก
แค่นี้
ดูไหม
ไม่มีแค่นี้เหรอ
มัน
ทุกคนสวัสดีนะคะหน้าโบไปทำรีจูรันมานะคะ
อ่ะให้โบลองชิมดู
ดูหน้าโบดิแดงเลยอะ
ไม่มีอะไรดู
หน้าไปทำรีจูรันรอบที่สอง
รู้ป่ะ
ไม่รู้อะดิ
คุณ
ได้ยิน
ระวังอันนั้นด้วยนะคะ
ข่าวลือว่า
เขาลือว่ามันปูมันกุ้งกินแล้วท้องเสียวันนี้โบจะมาพิสูจน์ว่าจริงไหม
โอ้ยเยี่ยข่าวลือที่ไหนวะเนี่ย
ไม่แต่รถโรงพยาบาลอยู่ข้างหน้าเนี้ย
อ่ะบิวอ่ะนั่ง
รอแล้วอะ
อันนี้มันอะไร
นั่งนี่
เฮียโบขอแค่คำเดียวให้น้องสาวที่เฮียเคยรักแค่นั้นแหละ
อุ้ย
แสดงว่าตอนนี้กูเกลียดมากเลยนะ
นี่คือแก้ววายบิวปะ
ทำไมเฮียต้องพูดให้
ไม่เกลียดเฮียพูดเล่นโบเฮียรักนะ
โอ้ยพอดราม่าทำไมอ่ะ
มึงบีเรา
บี
นี่ทุกคนข้าวสวยญี่ปุ่น
ไปเล่นกล้องกับโก้หน่อยปะ
ใส่เข้าไปแบบนี้ ปูอ่องอร่อยไหมถามจริง
จริงเหรอเขาส่งมาให้เหรอทำไม
ใช่เขาส่งมาให้
ชื่อร้านอะไร
กุ้งเหลียวหลัง
บัวว่าน่าจะไม่ใช่แล้วแหละมันโกหกแล้วแหละ แสดงว่าทำเอง
ทำเอง
ไม่เฮียแล้วอันนี้คือเมนูอะไรครับวันนี้
กุ้งลายเสือดองซีอิ๊วเกาหลี
และเฮียทำน้ำจิ้มทุกอย่างเองหมด
นี่ทุกอย่างทำเองหมดเลย
เตรียมจัดจานเองหมดทุกอย่าง
กุ้งยังไม่จับจากทะเลเลย
โอ้ โหดมากอะ
บอกเลยนะคะความน่าเชื่อถือช่องนี้เป็นศูนย์
ความรู้สึกของการกินกุ้งเป็นยังไงอันเนี้ย
มันเหนียวนะ
กุ้งลายเสือมันหนึบกว่ากุ้งปกติ
มันไม่ใช่เสียวสิ
มันหนึบ
เนื้อมันหนึบกว่า
ไม่กล้ามเนื้อมันแข็งแรงกว่ากุ้งปกติ
รู้ป่ะโบเคยทำครั้งหนึ่งแล้วโบทำไม่สำเร็จก็เคยกินกับเฮียแล้วโบตดอ่ะ
เคยทำเหรอกุ้งลายเสือแล้วอันนี้อย่างนี้ดีไหมอย่างนี้พอกินได้ไหมสุธีมานั่งนี่มา
อันนี้ อร่อยกว่าที่โบทำอ่ะ
เอาเก้าอี้มา ให้สุธีลองกินดูนี่ช่องนี้ก็ครั้งแรกนะที่กินกุ้งลายเสือดองซีอิ๊วอ่ะสุธีจุ่มเลยครับ มาเพื่อนๆดูฮะ
น้องๆอยู่ไหนกันสุ
นี่ครับทุกคน
ซัดเข้าไปครับ
เนี่ยขออีกตวงดิ ขออีกตวงเลย
ได้เดี๋ยวเฮียทำให้เป็นไงมันหนึบ การดองเป็นไงบ้างโบเฮียอยากรู้จะได้พัฒนาเอาไปพัฒนา
อร่อยฮะ
อร่อยมาก
เฮ้ย
ไม่ใช่แต่ว่า
บุ๊กดีใจเลยเนี่ย
เนื้อมันไอ้นี่นิดนึง
ดู
ลองรักดูไหมผมไม่เป็นไร
แต่เนื้อมันอะ
สมกิงกุ้งไก่สมไก่กุ้งกิ่งอะ
ถ้าคนที่กินกุ้งแช่น้ำปลากินกุ้งกุ้งขาว
มา
มากินกุ้งนี้นะจะรู้เลยว่าเนี้ย
แล้วจิ้มกับปูอ่อง
มันหนึบ เฮ้ยโบจิ้มปูอ่องซีฟู้ดนิดนึง
ซีฟู้ดนี้มันใส่วาซาบิด้วยใช่ปะ
ใช่อันนี้
ไม่ค่อยชอบกินวาซาบิ
ทุกคนยัง
มา
โบกิน
โอ้โหเป็นไงดีไหมโบลองทำอีกครั้งดิที่ช่องอ่ะ โบเคยทำเลยเหรอช่องโบอ่ะ
เคยก็นั่งกันอยู่เฮียสองคนน่ะ
นี่ครับ
เหมือนซื้อมานะ ทำเองปะ
ฮะซื้อมา
เอาขอบคุณครับเฮีย
แม่เขารู้แล้ว ว่าทำเอง ตอนแรกจะหลอยโบ
นี่นะครับเพื่อน
มันพูดอะไรวะมันพูดไม่
ช่วงนี้เดี๋ยวดูช่วงนี้ให้ตุทีรีวิวดูเป็นไง
จุ่มเน้นๆนะครับทั้งตัว
อ้าว
แล้วตัวใหญ่ๆนะฮะ
ไปดู TikTok เขาดิ
แล้วตัวใหญ่ๆ
คนดูเป็นหมื่นดีใจมากเลยสุด
อร่อยมาก สุดดีอัปเกรด แล้วให้ตุทีกินมันกุ้งเฮียดู
อร่อยมาก
ราดซีฟู้ดนี่ ลองกินดู แม่บริการอย่างดี ไอโบมือ
อร่อยว่ะ
ใช้ มันกินมือเลยอ่ะนี่ฮะปูอ่อง
ปูอ่องของใครฮะ
ของตัวเฮียครับจากที่แหละตัวเฮียครับ ทุกคน โบชมบอกว่าอร่อยมาม้าไม่อยู่ม้าไปดูบีบีมาและนี่ดูของแม่บุ๊กดูนี่ฮะ เอากุ้งลายเสือ ไปเวฟให้สุก กุ้งลายเสือของแม่บุ๊กเอาไปเวฟนะครับ เอาให้สุกเลย กัดเลยจ้ะ
เนี่ยอันกัดไม่ได้เหรอ มันเหมือนเนื้อเลยค่ะ
เนื้อ มันจะเป็นเนื้อแล้วว่ะเป็นเนื้อวัวแล้วว่ะ
ใช่เหมือนเนื้อวัวตากแห้งอะค่ะ
เนื้อวัวตากแห้งนี่ คืออะไรบีบีวันนี้บีบีไม่อยู่กับป๊าเลยอ่ะบีไปไหน ลงมาลูกกลับบ้าน ตกลงบีบีเป็นลูกใคร เป็นลูกใครคะ ขออีกทีหนึ่งบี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 เป็นลูกใครคะ
อาโกบิว
อาโกบิว เดี๋ยว แล้วบุยหัวโขกแล้วป๊าป๊าลูก
บอกใครใครเป็นพ่อใคร
ใครเป็นพ่อ เจ๊ก ตายแล้วไปใครไปสอนเขาว่าเนี่ยเจกดินเป็นพ่อ เอาดีๆ
สาบาน
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเจกดินต้องเป็นพ่อ
เขาพูดเองตอนนั้นบอกว่าบีบีอยากเป็นลูกใครอยากเป็นลูกโกบิวกับเจกเขาพูดเองแต่แรกแล้ว
บีบีมาให้อีกรอบหนึ่งสมบัติทั้งหมดป๊าป๊าจะยกให้หมาม้านะ
ก็ดี
บีบีจะเป็นลูกใครคะ
ไม่เคยสอนพูดจริง
จบแล้วบีบีล่าสุดเราจะอยู่กันสองคนแล้วนะ บีบีบอกว่าอยากได้บิวกับพนินเป็นพ่อแม่ แล้วตอนนี้ไปอยู่ด้วยกันแล้วไม่มาหาเราแล้ว มาม้าในความรู้สึกของม้ากุ้งและเสือเอาอีกไหมคำกินอีกไหมกินได้ไหม
กล้ามเนื้อมันเยอะเกินไปทุกคน
บางคนก็ชอบบางคนไม่ชอบสำหรับเฮียเฮียรู้สึกว่า
ขาวมากกว่า
อ๋อสำหรับเฮียเฮียรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้อีก texture ในการเคี้ยวมากๆเลย ถ้าเป็นกุ้งแบบกุ้งแช่น้ำปลา มันกินคำเดียวอ่ะ มันลงไปเลย แต่ไอเนี่ยต้องใช้เวลาเคี้ยว1 นาทีถึงจะกลืนได้ แล้วก็ ตักมันกุ้งลงไปด้วยนี่โอ้โห ฉ่ำๆไปจ้า ทุกคนหมดทั้งกุ้ง หมดทั้งมันปู ปูอ่องมันกุ้งด้วย เฮ้ยมา เอางี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ อย่าบอกนะ
ไปค่ะ
โอ้เอามาตรงนี้เลยมา
ไม่อันนี้ค่ะ
อ๋อนี่โอเค นี่เลยทุกคนแม่บุ๊กก็ทำประจำอยู่บ้าน ข้าวขยำมันกุ้ง แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขยำไป แบบนี้เลยนี่ ดูดิ ฉ่ำๆไป
ไม่มาบอกแล้วว่าแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ
มาลองกินดู
หมดแล้วเจ๊
เด็กเอ้ย
เนี่ยเฮียเป็นอย่างนี้ทุกที
ไม่มีอะไรให้เจ๊กินแล้วอ่ะเละเทะ
แล้ว
ตอนเขากินกันธนินก็เป็นตากล้อง
ใช่
ธนินก็ไม่มากิน
เฮียผมบอกอะไรไหมเนี่ยชีวิตผม
ว่า โอ้โหเหนื่อยเลย
ชีวิตผมคือเวลาเราจะต้องทำอะไรนะคนจะมีอะไรต้องทำนะต้องถ่าย
อ๋อ
พอเวลาผมจะต้อง มาได้เวลาที่
อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย
มันก็คือ
เสร็จแล้วไม่ทันแล้ว
จะไปกันแล้ว
ชีวิตคนเราก็แตกต่างกันออกไปอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของใครของมันทุกคนแต่กุ้งลายเสือดองซีอิ๊วเกาหลีใครๆก็ทำได้
ใครๆก็ทำได้เหรอครับ
ใครๆก็สามารถทำได้แค่กดคลิปนี้ดูแล้วดูตามสูตรแม่บุ๊กอ่ะโอเคทุกคนใครอยากกินมันกุ้งมันปูปูอ่องสั่งซื้อได้ที่แหล่ตัวเฮียใครอยากกดตู้บอนดี้เจลลี่ไปกดแล้วมี3สาขาแล้วทุกคนตู้บอนดี้เจลลี่ของบิววราพรอยู่ที่
เซ็นทรัลพระราม2
เมกะ
บางนาแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์
ล่าสุดเซ็นทรัลเวิลด์เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ครับผม
บ๊ายบาย